กูไม่เลิกมึงจะทำไม
พี่แต่เขามีครอบครัวอยู่แล้วไง
ครอบครัวแล้วยังไง
พ่อหนูเขาก็มีแม่หนูแล้วเนี่ย
มึงใช้อะไรคิดว่าเป็นครอบครัว
ตอนนี้หนูโตขนาดนี้แล้วพี่ควรหยุดได้แล้วป่ะ
หยุดอะไรพ่อมึงอะไม่หยุดแม่มึงอะหยุดนานแล้วไม่ใช่พ่อมึงกับกูนี่แหละที่ไม่หยุดมึงก็ยังไม่หยุดนะตามมารังควานกูถึงบ้านเลยเนี่ย
ไม่พี่หนูมาขอร้องพี่ดีๆเลยวันเนี้ย
มันขอร้องเหรอ ไปเอาแม่มาด้วยดิทำไมมาคนเดียวอะ
พี่ควรเลิกนะเว้ยพี่แบบเห็นใจแบบถ้าสมมติว่าพ่อพี่ไปมีเมียน้อยอะ
อ๋อลืมไปโทษโทษโทษแม่มึงทำอะไรไม่ได้แล้วนี่แค่เดินยังลำบากเลยสงสารเหมือนกันเนาะ
พี่
หาความสุขให้พ่อมึงกูทำอะไรผิด
พี่ควรเลิกป้าแบบ
มึงอะควรเลิกมาหากูได้แล้ว
ถ้าสมมติว่าพ่อพี่มีเมียน้อยอะ
ไม่ต้องสมมุติกูไม่สนใจเพราะแม่กูดีพอแม่มึงอะ ย้อนกลับไปมองที่ตัวเองไม่ใช่มามองที่กู
แม่พี่เลี้ยงพี่มายังไงวะ
ไปด่าครอบครัวมึงไม่ใช่มาด่ากู
พี่ควรแบบเห็นแบบจริยธรรมสัจธรรมพี่ควรมีป่ะ
เคยเรียนมา
พี่ไม่ควรทำอย่างนี้ป่ะวะเขามีครอบครัวอยู่แล้วนะเว้ย
ควรไม่ควรกูเป็นคนตัดสินมึงเป็นน้องกูมาด่ากูทำไม
ไม่พี่ไม่ควรไงหนูอยากให้พี่กับพ่อหนูเลิกกัน
กูก็ไม่ได้อยากจะไม่เลิกนะแต่ว่าพ่อมึงติดกูมากเลยกูทำยังไงอะ ทำไงดี
ถ้าพี่ไม่เล่นด้วยสักอย่างเว้ย
อุ้ยไม่ได้หรอกกูสงสารกูมีจริยธรรมไงกูสงสารพ่อมึง
ไม่พี่ก็ดีพี่ ก็ควรหาคนอื่นก็ได้ปะ
มึงต้องสงสารพ่อมึงบ้างนะ
ทำไมต้องเป็นพ่อหนูวะ
ทำไมกูไม่ต้องหาพ่อมาหากูที่บ้านเลย
เป็นคนอื่นได้ปะ
กูต้องไปหาคนอื่นทำไมทำไมถึงเป็นพ่อมึงไม่ได้ทำไม
เป็นพ่อหนูไงเขาอยู่กับหนูมานานแล้วเว้ยพี่เขาเป็นครอบครัวกันมาตั้งนานแล้ว
เอาเหตุผลมา ทำไมอ่ะเป็นมานานแล้วจะต้องเป็นไปต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ
ครอบครัวหนูมันดีมากจนกระทั่งมีพี่เข้ามาพี่เลิกได้ปะ
นี่ดีมากแล้วหรอมึงใช้อะไรคิดแต่ว่าดีมากกูขำว่ะเอาอะไรคิดวะ
พี่มันดีมากแล้วเว้ยแบบพี่ช่วยออกไปได้ไหม
ใช่ดีมากเลยมึงกลับไปได้แล้วถ้าดีมากกลับดูแลครอบครัวมึงดูแลแม่มึงพอเดี๋ยวพ่อมึงกูดูแลเองไม่ต้องห่วง
ไม่หนูอยากให้พี่เลิกเว้ย
แล้วทำไม
พี่หนูมาขอร้องจริงๆนะ
หรอ ไปดูแลแม่มึงเหอะเอาเวลาที่ไปดูแลแม่มึงไม่รู้จะตายเมื่อไหร่เลยเนี่ยกูสงสารอ่ะ
ใช่แม่หนูเขาไม่แข็งแรงแล้วไงหนูก็เลยอยากให้พี่เลิกไง
ใช่มึงก็ดูไม่แข็งแรงเหมือนกันเนาะถึงคลอดมึงออกมาได้เนี่ยเก่งเหมือนกันแม่มึงอะ
พี่ ถ้าแบบครอบครัวพี่มีคนอื่นอย่างนี้บ้างอะมันก็ไม่โอเคใช่ปะ
ไม่ต้องมาอยู่ครอบครัวกู ดูแลครอบครัวมึงให้ดีพอนะ อย่าหาว่าพี่สอน
ตอนนี้ ต้องการแบบให้พี่เลิกยุ่งไง
ทำไมกูต้องเลิก
พี่เป็นคนดีพี่ดูดีพี่สามารถหาคนอื่นที่ดีกว่านี้ได้นะ
ใช่กูดีกว่ามึงด้วย
พี่ควรเลิกเว้ยจริงๆ
ใช่มึงไปดูแลแม่มึงเอาเวลาไปดูแลแม่มึงอย่าให้กูบอกนะ
พี่หยุดได้ปะ พี่หยุดได้ปะ
ว่าแม่มึงเป็นแบบไหนพ่อมึงบอกกูทุกวันมึงก็รู้อยู่แก่ใจว่าแม่มึงคนแบบไหนเนาะก็น่าจะรู้นี่ทำไมถึงกูต้องหาความสุขให้พ่อมึง
ครอบครัวหนูดีมากเว้ยจนกระทั่งมาเจอพี่อะ
ฮะ ทำไมไม่ดีตรงไหนมาพูดดิ
ทำไมต้องเป็นพ่อหนูวะฮะ
ทำไมนี่มึงมาขอร้องหรือมาด่ากูกูให้พูดอีกทีนึง
พี่หนูโคตรให้เกียรติพี่เลยแต่พี่แบบไม่ให้เกียรติหนูเลยอะ
กูถามว่ามาขอร้องหรือมาด่ากูตอบ
หนูขอร้องอยู่
ขอร้องอยู่แน่ใจนะอย่ากลืนน้ำลายตัวเองนะ นะ
พี่หนูมาขอร้องอยู่
ขอร้องแน่นะ
เลิกกับพ่อหนูได้ปะ
ก้มลงก้มลง
เลิกกับพ่อหนูแล้วเกินไปปะ
กราบตีนกูสิกูจะได้คิดนิดนึงว่าควรไม่ควร
เฮ้ยพี่ เกินไปปะ
ว่ากูจะทำยังไงดีนะจะหาความสุขให้พ่อมึงต่อไปดีช่วยเหลือดีไหมหรือยังไงดี
พี่เลิกกับพ่อหนูได้ปะ
กูไม่พูดกับมึงก้มก่อนก้มก่อนก้มก่อนแล้วค่อยคุยกับกู
พี่เกินไปเว้ยจริงๆอันนี้หนูพูดดีๆเลย
กูไม่ได้จะฟังมึงฟังดิมึงต้องฟังกูตอนเนี้ย
หนูพูดดีๆเลยพี่
ไม่ก้มใช่ไหม จะก้มไหมคนละ1 2 3 หนึ่ง กูให้โอกาสมาแล้วนะ สอง
พี่เกินไปแล้วป่ะ
บาย
พี่ โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเธออย่าทำแบบนี้ไป